คุณพ่อคะฟ้าสว่างแล้วตื่นได้แล้ว
อืม อืม อ่า
เอ๋ดูสิใครกันมาเลยมาเลยพวกเธอมาทันเวลาดอกไม้ไฟพอดีเลย ปิ้ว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  หนึ่งสองสามแล้วก็บึ้ม
อืม อืม อ่า
โอ้
สวยใช่ไหมล่ะ ถ้าเธอชอบแล้วก็เธอจะต้องหลงรักสิ่งนี้ด้วยแน่นอน เปิดง่ายเทศกาล คราวหน้าก็อย่าคิดมาขวางกันอีกล่ะ แต่ถ้าอยากให้ทำตัวมีประโยชน์แล้วก็ ลองแต่งตัวตลกตลกไม่ก็แต่งตัวผีหลอกเด็กดูสิทำให้บรรยากาศคึกคืนขึ้นมาหน่อย ฉันเองก็ใช่ว่าจะไม่
เออ yoimiya พวกนั้นหนีไปแล้วนะ
ฮะเดี๋ยวฉันยังพูดไม่จบเลยนะ